สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปนึงแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูต่ายมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำร่วมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูต่ายมีวิทยากรรับเชิญค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ทิตาค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องมิกิค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะครูต่ายจะให้น้อง ทิตากับน้องมิกินะคะ มาทำหน้าที่เป็นเด็กนักเรียนค่ะ มาเก็บลูกบอลนะคะ ใส่ตะกร้าค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูพี่ทิตากับน้องมิกิหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เย้ เดี๋ยวครูต่ายจะให้เด็กๆทั้งสองคนนะคะ ไปหยิบลูกบอลนะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะ มาใส่ตะกร้านะคะอ่ะเด็กๆหันหลังไปค่ะหนึ่งสองสามไปค่ะ เก็บมาได้หลายลูกก็ได้ค่ะเด็กๆเก็บมาหลายๆลูกก็ได้ค่ะ เก็บมาเลยค่ะหลายๆลูกก็ได้มาเลย เก็บไปที่ที่ตาก็ได้ค่ะ เก็บมาได้หลายๆลูกจะได้เสร็จไวๆ
เย้ได้เยอะเลย
กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ฝึกพัฒนาการนะคะกล้ามเนื้อมือนะคะการหยิบจับนะคะ
กัน
และก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะเด็กๆได้วิ่งค่ะได้ออกกำลังกายนะคะ
มิกกี้รอพี่ด้วย
อ่ะเร็วๆเร็วทิตาสู้สู้มิกกี้สู้สู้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 อ่ะเร็ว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 ใกล้จะหมดเวลาแล้วเร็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 วใกล้จะหมดเวลาแล้วเร็วเร็วค่ะเด็กๆเร็ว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 หยิบมาหลายๆลูกเลยเร็ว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 ใกล้จะหมดเวลาแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วตึ๊ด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 ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะใกล้จะหมดเวลาแล้ว เร็ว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 ใกล้จะหมดเร็ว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  เร็ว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  เย้เย้
เย้ถึงแล้วค่ะ น้อง
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ขอจบแค่นี้กันก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีนะคะ